ครับผมเกี่ยวกับเรื่องยีนตรงนี้นะครับ
โอเคครับ อย่างที่อาจารย์หมอได้พูดไปแล้วว่าเรื่อง nutrigenomic นะครับ มันมีงานวิจัยที่จุฬานะครับ เป็นแค่การศึกษาเชิงทฤษฎีเฉย แต่วันนี้นะครับผม สืบข้อมูลมานะครับเราเป็นฟาร์มาเน็กเนี่ยนะครับไลฟ์เจนและนูสกินเนี่ยเป็นเจ้าแรกของโลกที่ถอดบทเรียนจากงานวิจัยมาเป็นผลิตผลจริงๆออกมาก็คือ ageLOC
ครับ คือทุกคนรู้ว่ามีงานวิจัยแต่ยังไม่เคยทำออกมาได้
ครับ ครับ ตอนนี้ณเวลานี้มีบริษัทนี้เป็นบริษัทเดียวในโลกที่สามารถผลิตผลออกมาได้ในกลุ่ม ageLOC ครับ ครับคราวนี้มาดูเรื่องยีนนิดนึงครับ
อืม ครับ
บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะยีนคืออะไรโครโมโซมคืออะไร DNA คืออะไรสับสนไหมครับหลายๆคนสับสนมันคืออะไร
ครับ
อันนี้ง่ายๆวันนี้กลับไปนะครับ อย่างน้อยไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ได้ชีววิทยาไปนิดนึงนะครับโอเค อันนี้ลองดูรูปยีนนะครับยีนง่ายๆมันจะมีรูปยีนคือกลมๆนะครับรูปกลมๆนะครับแล้วก็ในยีนมันจะมีองค์ประกอบเยอะแยะนะครับ ส่วนที่เป็นน้ำกับส่วนที่เป็นหัวใจของยีนเรียกว่านิวเคลียสกับไซโตพลาซึมนะครับ แล้วก็รูปวงกลมข้างบนนะครับเรียกว่าเซลล์ครับ
ครับ
เซลล์นะครับ อันนี้ผ่าเซลล์ออกมาครับ เอาหลักๆนะครับ จะมีองค์ประกอบใหญ่ๆคือ ที่เป็นรูปคล้ายกับปาท่องโก๋เรียกว่าโครโมโซมนะครับปาท่องโก๋โครโมโซมเห็นไหมครับ บนโครโมโซมนะครับพอยืดออกมาเป็นเส้นยาวๆเนี่ยเรียกว่า DNA นะครับ แล้วบน DNA ก็จะมีรหัสตัวเลขอักษรตัว A ตัว G ตัวอะไรแล้วแต่นะ คือเรียกว่ารหัสพันธุกรรมหรือยีน
รหัสพันธุกรรม
หรือยีน
นี่คือยีนละ
ครับซึ่งแต่ละบนเส้นนะครับจะมียีนประมาณ 20,000 กว่ายีน ซึ่งเยอะมาก
อืม
งานวิจัยที่ในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีคนศึกษากันเพราะมันแพงมากๆแต่วันนี้
ครับ
LifeGen ทำไมทำได้เขาใช้วิธีการถอดรหัสใช้เวลาในการถอดรหัสพันธุกรรมถึง 30 ปี
เพราะว่ามันทั้งเล็กทั้งเยอะ
คือถามว่า คือใครจะทำ 30 ปีบ้างครับ 30 ปีที่ผ่านมาเขาถึงค้นจนเจอว่าเอ๊ะกลุ่มยีนที่เป็นต้นตอของความเสื่อมชราอยู่ตรงไหนนะครับง่ายๆง่ายๆครับ
ครับ ครับ
การเรียงตัวของรหัสพันธุกรรมบางอย่าง เช่น บางอย่างเรียงตัวกันนั่นคือยีนมะเร็ง
ครับ
บางอย่างเรียงตัวกันนั่นคือยีนเบาหวาน
ครับ
บางอย่างเรียงตัวกันคือยีนแก่แต่วันนี้นะครับเราสนใจเฉพาะอะไรที่ทำคนแก่
อืม
เพราะว่าความแก่ความเจ็บความป่วยมาคู่กันนะครับวันนี้เราเจอกลุ่มยีนชื่อว่า youth gene cluster คือกลุ่มใหญ่ ๆของความเสื่อมและความชรา
ครับ
นี่คือความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์
ครับ
ageLOC ที่สามารถพิสูจน์และค้นหาจนเจอได้ครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยนะครับทีนี้เราก็มาถึงเกี่ยวกับ Yspan ของเราแล้วล่ะว่าเทคโนโลยีทางด้านยีนตรงนี้มันจะส่งผลไปถึง Yspan ได้ยังไงและ Yspan คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมขอเชิญอาจารย์นิธิก่อนเลยครับ
ขออนุญาตต่อนะครับ ก็คืออย่างนี้กำลังมันนะครับ คือว่าเอา Y span คืออะไรก่อนจะไปพูดถึง Y span เนี่ยนะครับคนจะงง Y span ก็คือคำว่า youth Y คือ youth span นะครับแปลว่าการยืดอายุขัยความอ่อนเยาว์นะครับก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เคยไปโรงพยาบาลไหมครับ
เคยครับ
เคยโรงพยาบาลใหญ่ๆเช่นใครมาจากต่างจังหวัดบ้างครับสระบุรีมาไหมครับ
มา
สระบุรีโรงพยาบาลคนไข้ในโรงพยาบาลสระบุรีกับคนไข้ที่โรงพยาบาลศิริราชหรือรามาไม่เท่ากันถูกไหมครับเพราะว่าคนไข้ในโรงพยาบาลใหญ่ๆจะมีคนไข้ที่มากกว่า
ครับ
แต่เมื่อแยกคนไข้ออกมาแล้วก็เหลือคนไข้ไป2กลุ่ม
ครับ
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เกิดจากโรคที่เกิดจากเชื้อโรค
เชื้อโรคไวรัสแบคทีเรีย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
พวกเอดส์พวกเมอร์ส
เขาพวกอวัยวะตับโรคสมัยก่อนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนี่เกิดจากเชื้อโรคนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มจากที่เกิดจากเชื้อโรคเนี่ยค่อนข้างจะมีการรักษาที่หายได้ส่วนใหญ่ครับแต่กลุ่มใหญ่ๆที่เกิดขึ้นปัจจุบันคือกลุ่มที่ไม่เกิดจากเชื้อโรค
ครับ ครับ เยอะกว่าอีก
ยกอย่างเช่นมะเร็ง เชื้ออะไรครับไม่รู้เชื้ออะไร
ไม่รู้เชื้ออะไร
ครับเบาหวานเชื้ออะไรครับก็ไม่รู้เชื้ออะไร มะเร็งเบาหวานความดันหัวใจกระดูกพรุนต้อกระจกถามว่าในบ้านคนเราถ้าเป็นครอบครัวใหญ่มีอย่างน้อยหนึ่งโรคแน่นอน
พวกนี้มันไม่ใช่ไวรัส
มีแน่ๆประจำบ้านนะครับ
ไม่ใช่ไวรัสไม่ใช่แบคทีเรีย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแล้วโรคกลุ่มนี้นะครับเขาทำการวิจัยแล้วพบว่าเกิดจากยีนถูกทำลาย
ครับ ครับผม
ยีนถูกทำลายนะครับทำไมยีนถูกทำลายจริงๆยีนของเราเนี่ย ระบบของเราเนี่ยร่างกายเราครับเมื่อถูกทำลายนะครับเมื่อตอนเราเป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยเราซ่อมตัวเองได้ถูกไหมครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับระบบซ่อมแซมนะครับมันเริ่มเสื่อมลงจนถึงจุดหนึ่งคือมันวายไปแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
นะครับแล้วอะไรที่เป็นสัญญาณของความเสื่อมก็คือว่ายกอย่างเช่นเวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีอายุ30 ปีขึ้นไปเริ่มตรวจเจอแล้วความดันเริ่มสูงขึ้นแล้ว
อ่าใช่
น้ำตาลในเลือดเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วไขมันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว
เริ่มมากขึ้นแล้วครับ
บางท่านอายุไม่ถึง30ก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับระบบซ่อมแซมมันทำงานไม่เต็มที่
ครับ
ถามคำหนึ่งนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับ มีเทคโนโลยีที่สามารถไปสั่งให้ยีนที่ควบคุมระบบซ่อมแซมครับลุกมาทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งวัยหนุ่มสาวจะดีไหม
คือมันไม่ใช่ตัวที่เป็นระบบซ่อมแซมโดยตรงเพราะระบบซ่อมแซมมันอยู่ในร่างกายของเราโดยธรรมชาติแต่ว่า
ถูกต้องครับครับอยู่ในทุกเซลล์เลยครับ
มันเสื่อมคือเหมือนกับช่างอะแก่
ครับ ใช่ครับ
คล้ายๆอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเนี่ยตัวนี้จะเข้าไปช่วยที่จะทำให้ช่างเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาในการซ่อมแซม
มันไม่ใช่เป็นช่างอย่างเดียวนะมันเป็นระบบเหมือนเป็นระบบ เรียกว่าเป็นโรงงานซ่อมแซม
อู่ซ่อมรถ ทั้งโรงงานเลย
โรงงานและระบบซ่อมแซมไม่ใช่มีเฉพาะบางส่วนครับ
ครับ ครับ
ทุกส่วนร่างกาย
ครับ
ทุกเซลล์มีหมดเลยครับ
ทุกเซลล์มีหมดเลยไม่ใช่เฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย
ถูกต้องครับ นะครับแล้ววันนี้ Yspan คืออะไรมันเป็นเทคโนโลยีที่สามารถลงไป reset อย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่า reset ไปปลุกยีนที่ระบบซ่อมแซมที่มันหยุดทำงานแล้วอะตื่นขึ้นมาทำงานใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทั้งพี่เภสัชกับอาจารย์หมอจะพูดได้ลึกกว่านี้ครับ
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากเลยขอบคุณนะครับอาจารย์นิธิตมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัว Yspan นี่มันจะเกี่ยวข้องกับเรายังไงครับอาจารย์หมอ
คือเท่าที่ศึกษาดูนะคะ ก็หมายความว่าไอ้ตัว Yspan เนี่ยคือเป็นอาหารอย่างที่พูดอะ Nutrigenomic ที่เอาไปใช้เนี่ยเพื่อจะซ่อมแซมใน 6 ระบบของเซลล์นะคะ
ครับ
รวมทั้งในส่วนของนิวเคลียสและก็ไซโตพลาซึมด้วย
ครับผม
นะคะ ก็มีตั้งแต่ระบบของการต้านอนุมูลอิสระในระดับเซลล์
ครับ
นะคะ ระบบในการปกป้องยีน
ปกป้องยีน
กับ ปกป้อง DNA
อืม
ระบบในการฟื้นฟู DNA ให้มันใหม่ขึ้นมาใหม่อย่างที่อาจารย์นิธิบอกว่าถ้าเวลาที่เราทำงานเนี่ย
ครับ
DNA เป็นตัว replicate คือมันต้องส่งผ่านไปถึง mRNA ก่อน แล้วก็ตรงนั้นเป็นตัวสั่งให้ทำงาน พอสั่งไปมากๆเข้ามันก็เหมือนเครื่องจักรอะทำไปทำไปก็สึกหรอใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยก็จะไปซ่อมแซมตรงนี้ให้มันปกป้องแล้วก็ซ่อมแซม
ครับ
DNA ให้มันไม่กลายพันธุ์นะคะ
อ๋อ โอเคเพราะว่าเวลาที่มันสึกหรอมากๆเนี่ย DNA มันกลายพันธุ์
อาจจะกลายพันธุ์บ้างนะคะ
พอกลายพันธุ์ปุ๊บมันก็จะเป็นโรคพวกนั้นเหรอครับ
อย่างอื่น ใช่
อ๋อโอเคดังนั้นแล้วครับ
แล้วก็รวมทั้งเนื่องจากพอมันปกป้องได้มันก็สามารถสร้างเซลล์ได้ก็ปกป้องทิชชูได้
ครับ
นะคะก็จะทำให้ มีการเผาผลาญของเซลล์เนี่ยได้ตามปกติ รวมทั้งการอักเสบของเซลล์ก็ลดลง ซึ่งอันเนี้ยก็ส่งผลทุกๆระบบของร่างกาย
ทุกๆระบบ
คือ6 6 6 6 6 อย่างเนี่ย
ครับ
จะอยู่ในทุกๆระบบของร่างกายไม่ว่าระบบของสมองก็จะทำให้ความจำดีขึ้นนะคะ
ครับ
การทำงานจอปัญญาดีขึ้นนะคะระบบหัวใจ
ครับ
หลอดเลือดก็ดีขึ้นนะคะระบบการหายใจก็ดีขึ้น
ครับ ครับ
ระบบการย่อยอาหารก็ดีขึ้นระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นกระดูกไขข้อก็ไม่ค่อยเสื่อม
ครับ อืม
นะคะรวมทั้งระบบภูมิคุ้มกันที่สำคัญ
วันนี้ก็ดูจะครอบคลุมแทบจะทั้งร่างอยู่แล้วนะครับเนี่ย
นะคะ ใช่ ใช่ใช่ใช่นะคะ
ครับ อืม
ก็เป็นที่มาว่าไอ้6รายการของไอ้ Yspan เนี่ยมันไปควบคุมในระดับยีนแล้วมาควบคุมระบบร่างกายอีก6ระบบ
ครับและไอ้ระบบซ่อมแซมอัตโนมัติของร่างกายนี่มันจะมีชื่อเรียก
นะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็น Age Defense Mechanism นะ คะ
Age Defense Mechanism ก็คือเป็นกลไกที่ดูแลทั้ง 6ระบบตรงนี้อยู่
นะคะ ใช่ ใช่
อ๋อครับพี่หมอขอบพระคุณมากเลยครับผมครับแล้วเสร็จ